ราศีเมถุนทุกท่านในช่วงนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้ เราจะมาดูดวงชะตาราศีของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนภายในช่วงของเดือน ตุลาคมนี้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้จะมีกลุ่มดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้ายกันหลายดวง อาทิเช่นในช่วงของวันที่ 24 นี้นั้นจะมีดาวอังคาร เข้าสู่ในราศีพิจิกจึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้น มีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะชาวราศีเมถุนนั้นจะเปลี่ยนแปลง กันไปในทางทิศที่ดีสิ่งที่เลวร้ายก็จะคลี่คลายหายไปในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนนั้นจะไม่ค่อยดีทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอ จึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นในช่วงก่อนนั้นดวงของท่านนั้นตกอับอาภัพสิ้นดีการเงินก็ไม่ดีในช่วงก่อนนั้นแต่ต่อจากนี้ไปท่านจะมีโชคมีลาภเนื่องด้วยในช่วงของวันที่ 26 จะมีดาวอังคาร เข้าสู่ในราศี <coughs> พิจิกนี้นั้นจึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้น มีอิทธิพลในด้านของดวงดาวที่ได้ส่งให้มีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินก็จะดีในช่วงต่อไปนี้ ในเรื่องของการเงินการงานท่านทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่าน ส่งเสริมให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภได้ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นับว่าชาวราศีเมถุนจะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ในเรื่องของการงานก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองทำแล้วก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ ในเรื่องของการทำงานนั้นถือว่าดวงของท่านมีความสดใสอย่างมากๆในช่วงที่มีดวงดาวต่างๆมีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนกันอยู่ในช่วงนี้ ชาวราศีเมถุนนั้นในเรื่องของการงาน <coughs> ก็จะมีงานดีๆเข้ามาหาท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้งานที่ท่านทำนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ดีอยู่แล้วน้ำซ้ำยังมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกเรียกว่าชาวราศีเมถุนท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะไม่ติดขัดอะไรทั้งนั้นมีคนคอยช่วยเหลือมีคนให้กำลังใจท่านไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีเมถุนท่านทำได้ บางคนชอบทำงานเกี่ยวกับรับจ้างก่อสร้างก็จะมีงานทำอยู่เรื่อยๆงานจะมีเข้ามาหาท่านจะมีงานเข้ามารอท่านบางครั้งบางคราวท่านทำแทบไม่ทันต้องจ้างลูกน้อง หรือว่าต้องไปหาคนมาช่วยทำก็มีในช่วงนี้ถือว่าการงานของท่านจะไม่มีการสะดุดไม่มีการติดขัดอะไรทั้งนั้น ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานชาวราศีเมถุนก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางคนนั้นมีเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ เรามาดูในด้านของการเงินกันบ้างชาวราศีเมถุนนั้นในเรื่องของการเงินการทองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยอาจจะมีเกิดขึ้น โดยที่เรียกว่าสิ่งของที่จำเป็นบางสิ่งบางอย่างก็มีการชำรุผุพัง ก็ต้องซื้อหรือว่าต้อง ไปหามาเพิ่มเติมหรือว่ามีการเปลี่ยนอันนี้ก็จะต้องมีการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าเงินออกอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็มีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ การเงินการทองถือว่าชาวราศีเมถุนท่านจะไม่เดือดร้อนในช่วงของเดือนตุลา ท่านจะทำอะไรก็ไม่ติดไม่ขัดอะไรทั้งนั้นมีคนคอยช่วยเหลืออีกต่างหาก การลงทุนก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันชาวราศีเมถุนนั้นท่านจะลงทุนอะไร ในช่วงของเดือนตุลาก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าท่านจะลงทุนค้าขาย ก็จะขายดิบขายดีไม่ว่าจะขายทางหน้าร้านหรือจะขายทางออนไลน์วิ่งรถขายก็ จะขายได้ดีมีโชคมีลาภมีคนให้กำลังใจมีคนมาสนับสนุน ในเรื่องของการทำมาค้าขายก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการลงทุนจะไม่มีการสิ้นสุดท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนนั้นจะมีความคืบหน้าตลอดไปท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองมีทรัพย์สินเงินทองมากมายบางคนนั้นไม่เคยมีก็จะมีในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าห้างร้าน ในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีบริวารมีลูกน้องช่วยกันทำงานจึงทำให้ท่านนั้นมีความสุขเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน ท่านจะไม่เบื่อไม่นายเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานท่านยิ่งทำยิ่งมีชื่อเสียงท่านยิ่งทำท่านก็ยิ่ง มีคนรักท่านอีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าการงานดีหยิบจับทำอะไรก็มีคนคอยสนับสนุนท่าน การเงินการทองอีกเช่นเดียวกันชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนตุลาคมนี้มีจับจ่ายใช้สอย อยู่เรื่อยๆอยากได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานดีการเงินก็ดีท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนนับว่าเป็นโชคเป็นลาภของท่านเข้ามาหาท่านดวงของท่านนั้นเปิดรับแต่สิ่งดีๆในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ในเรื่องของสุขภาพพรานามัยร่างกายท่านก็แข็งแรง มีภูมิต้านทานที่ดีไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยเป็นอะไรกับใคร ท่านเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงนอกเสียจากคนที่สูงอายุอาจจะมีเกิดขึ้นได้ ในเรื่องของโรคเก่าๆความดันไขมันเบาหวานอันนี้อาจจะมีเกิดขึ้นกับคนที่สูงอายุก็ให้ท่านระวังเข้าไว้ในช่วงนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆก็ให้ท่านระวังเดินไปเหนือไปใต้ไปทางไหน ระวังหอยบาดหรือว่าโดนน้ำ ตำอันนี้ให้ท่านระวังไว้ของเล็กๆน้อยๆอาจจะมีการเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภเรามาดูซิว่าเป็นอย่างไรท่านใดที่เกิดอยู่ใน ราศีเมถุนโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นบางคนนั้นได้โชคได้ลาภ มาจากความฝันหรือว่ามาจากความมืดก็มีบางคนได้โชคได้ลาภมาจากตัวเลข ที่อยู่ใกล้ๆตัวอาทิเช่นทะเบียนบ้านทะเบียนรถหรือว่าอายุของท่านหรือว่าอายุของคนที่อยู่ร่วมกันที่สูงอายุก็จะนำโชคนำลาภมาให้ท่านบางคนร่ำรวย ได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำรวยแล้วจะรวยอีกก็มีรวยไปยันลูกยันหลาน ก็ขอให้ท่านนั้นจงหมั่นทำบุญทำทานอีกด้วยจะเป็นการเสริมสร้างดวงชะตาของท่านการทำบุญทำทานนั้นก็ให้ท่านทำ พอสมควรไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านได้ <coughs> อธิษฐานท่านจะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเงินทองการงานก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายคนที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงของเดือน ตุลาคมนี้นับว่าดวงของท่านนั้นเปิดรับแต่สิ่งดีๆเจ้าที่เจ้าทาง ก็ให้โชคให้ลาภท่านในช่วงนี้บางคนนั้นมีโชคมีลาภเป็นกอบเป็นกำเข้ามาในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นเปิดรับ แต่สิ่งดีๆในช่วงนี้ สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในเรื่องของความรักความใคร่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสด ยังเป็นหนุ่มหรือว่ายังเป็นสาวท่านจะเจอ เนื้อคู่โดยบังเอิญหรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะไปเจอเนื้อคู่โดยที่มีคนที่ชักพานำพาให้ท่านได้ไปรู้จักไปพบปะกัน เขาเรียกว่าแม่สื่อแม่ชักก็เป็นไปได้บางคนก็ไปเจอด้วยตนเองตามเทศกาลงานต่างๆหรือถ้าตามห้างสรรพสินค้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันสำหรับคนที่ยังเป็นโสดอยู่ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนนั่นในช่วงของเดือนตุลานับว่าสิ่งดีๆจะมีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในเรื่องของการเงินการทองจับจ่ายใช้สอยอันนี้ต้องระมัดระวังไว้บ้าง คนที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนอาจจะมีรายจ่ายอยู่ มากกว่ารายรับในช่วงของปลายปลายเดือนตุลาคมนี้อาจจะจ่ายค่าโน่นค่านี่บ้างในช่วงนี้แต่ท่านก็ไม่เดือดร้อนเงินทองนั้นท่านจะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของเดือนตุลาคม ท่านฟังคลิปของเราในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันวันนี้จงโชคดีไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนานึกถึงเงินก็ให้ไหลมากองนึกถึงทองก็ให้ไหลมาเทมา เรียกว่าไม่ขาดสายเหมือนน้ำคงคาในบ่อทรายอยากได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี